อาทิตย์เราช่วยกันดูซาวเร็วๆเสร็จแล้วก็ฝากท่านไปดูนะครับมีประเด็นอะไรเพิ่มเติม
ทุนของเทศบาลแต่ไปอันนี้เป็นการ ลึกๆของผมก็นะมันก็มีตัวอย่างการทำเยอะอย่าง ในสิงคโปร์หรือมาเลเซียเคลื่อนไหวผ่านสมาคมสันนิบาต แล้วก็โดยได้รับการแกรนทุนจากทุนนะมันพร้อมจะให้ แต่ผู้ที่เสนอทุนเนี่ยที่ที่ที่หลายเมืองด้วยกัน จะเป็นโครงการการลงทุนขยายไหวที่มีผลตอบแทนทางยุทธศาสตร์ในเชิงปฏิบัติของเรื่อง low carbon city ก็มีเรื่อง City of Tree ที่เขาทำไปมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อะไรพวกนี้ที่เปลี่ยนใช้หลอดประหยัดไฟเนี่ย มันลงมาเลย มาหาผมเลยแต่เห็นผมเนี่ยภาษาอังกฤษกระท่อนกระแท่อาเจ อาเจเชิญเลยแล้วก็ไปเป็นรองอธิบดีหรืออธิบดีไป ในทางปฏิบัติเนี่ยของเทศบาลเองเนี่ยเวลาที่มีอะไรขึ้นมาแล้วต้องการขอทุน เอ ดี บี เนี่ยผมก็ต้อง
ครับสองคนนี้แหละช่วยกันผมไม่รู้แหละคุณต้องคุณทำผมท้องแล้วคุณต้องช่วยผมทำ
อินเตอร์ได้เพราะหลักสูตรอินเตอร์ช่วงนี้ทำง่ายจะตายไปแล้วได้เงินด้วย make money ได้ด้วย
เขาช่วยประสานงานหน่อยได้ไหมหรือหาดใหญ่เพราะหาดใหญ่ตอนนี้ผังเมืองเรานี่มันขยายอยู่แล้วถูกไหมท่านก็หาลูกทีมมา
เหมือนเมืองในยุโรปก็คือระบบไฟฟ้าขนส่งมวลชนแบบแรงยิง นะซึ่ง
ในส่วนของขยะเองเนี่ยเราก็มี ตอนนี้ทำกับเอกชนนะครับให้เอกชนทำ น้ำเสียก็ดีขยะก็ดีนะครับตอนนี้บ่อน้ำเสียของเราที่น้ำน้อยตรงนี้บึงคูเต่านะครับ
เรื่องนี้เนี่ยถ้าเราทำเราทำเราเกือบไม่ต้องห่วงเรื่องทางรถไฟเลย
ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งเราก็ดำเนินการแต่อีกส่วนหนึ่งอย่างเช่นพวกขยะพวกอะไรนี้ ในรอบนอกเนาะผมเท่าที่ดูที่ท่านประธาน คุยให้ฟังนี่ก็
อารวาสถล่มทลายบอกว่าไม่ไหวแล้วเว้ยถ้ายังเป็นเต่าอย่างนี้ตายเพราะองค์การอะไรท่องเที่ยวของเราที่ทดลองใช้อยู่ตอนนี้ นะ มันเป็น หน่วยงานที่แกรนทุนแกรนทุน